ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นกันเรื่องการควบคุมเสียงกันดีกว่านะครับ การควบคุมเสียงคือลักษณะอย่างนี้ครับ เมื่อ Authorware เปิดเพลงขึ้นมา อย่างนี้นะฮะ เราสามารถที่จะหยุด แล้วก็เล่นนะครับ นอกจากนั้นในขณะที่ Authorware เขาเล่นเสียง เอ็ม พี สาม นี่ต่อเนื่องไปเรื่อย เราสามารถหยุดชั่วคราวที่เรียกว่า pause แล้วก็ให้กลับมาเล่นจากจุดเดิมที่หยุดนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ คราวนี้มาดูวิธีทำกันบ้างครับ วิธีทำก็พื้นฐานพื้นฐานเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลบพวกนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวจะเราจะทำกันทีละขั้นละตอนนะครับโอเค ลบไปก่อน ส่วนภาพนี้ก็เป็นธรรมดาครับ เราก็ import ภาพมาตามตามปกติฮะเอ่อเสียงนี้เราก็เอาเสียงไอคอนเสียงนะครับ ไอคอน sound นี้มาวาง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป Import ครับ เอาเสียงอ่าผมเอาเพลงนี้นะครับ ลองเล่นดูซิใช่ไหม โอเค แปลว่าเล่นแล้วนะครับ แปลว่าเพลงนี้ถูกแล้ว <coughs> ส่วนตรง concurrent เนี่ยเรามาเซตเป็น concurrent นะครับ ตรง concurrency เนี่ยเซตเป็น concurrent เพื่อให้ไอคอน sound ของเรานี่นะครับ ไหนก็ตั้งชื่อซะเลย ไอคอน sound ของเราเนี่ยก็จะเล่นเพลง เล่นเสร็จแล้วก็สามารถที่จะต่อเนื่องไปยังปุ่มอื่นๆ ไอคอนอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเราไปเลือกเป็น wait until done หมายความว่าต้องเล่นเสียงจบก่อนถึงจะทำอย่างอื่นได้ ซึ่งเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เราเลือก concurrent ครับ ทีนี้มาดูที่ play play นี่โดย default หรือค่าปกติ เขาก็จะเซตไว้ที่ fix number of time เป็น หนึ่ง หมายความว่าเล่นเพลง หนึ่ง รอบ ถ้าเราใส่เป็น สอง ก็ สอง รอบ เป็น สาม ก็ สาม รอบ อย่างนี้นะครับ พอเล่นเสร็จเขาก็จะหยุด แต่ทีนี้ด้วยความที่เราต้องการควบคุมครับ เราต้องเอาตัวแปรบางอย่างมาควบคุมนะครับ เราเลือกเป็น until true เราอุปโลกสมมุติตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งเป็น s ก็แล้วกันนะครับ ถ้า s เท่ากับหนึ่งเนี่ย ก็จะหยุดเล่น เราจะสั่งอย่างนี้นะครับ s เท่ากับหนึ่งให้หยุดเล่น โอเคครับ ลองรันดู s นี่คือค่าตัวแปรนะครับ ทีนี้เขาก็เล่นไปเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่หยุดเพราะว่าเรายังทำให้ s เท่ากับหนึ่งไม่ได้ วิธีทำให้ s เท่ากับหนึ่งก็คือต้องกดปุ่มครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ button เป็น stop นะครับ แล้วใส่ตรงนี้เลย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ s เท่ากับหนึ่งแปลว่าเมื่อ s เท่ากับหนึ่งเสียงจะหยุดเล่น ตามอะไรตามเงื่อนไขตรงนี้ เพราะว่า until true play until s เท่ากับหนึ่งว่าอย่างนี้นะครับ เล่นจนกระทั่ง s เท่ากับหนึ่งเราสั่ง s เท่ากับหนึ่งเสียงต้องหยุดนะ ลองดู ตอนนี้ s ยังเท่ากับศูนย์อยู่นะครับ เพลงเขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆของเขา พอเราคลิกปุ่มปั๊บ s จะเท่ากับหนึ่ง เห็นไหมครับเขาหยุดละ ทีนี้ก็ก็เป็นเรื่องขึ้นมาอีกคือพอหยุดแล้วเนี่ยจะเอากลับคืนจะทำยังไง ก็ต้องมาสั่งใหม่ให้ s ไม่เท่ากับหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็น play นะครับ เมื่อกี้หยุดละ stop แล้วก็มา play เมื่อ play แล้วเราสั่งให้ s เท่ากับอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนึ่งก็เป็นศูนย์ซะนะครับ ลองดูซิจะเล่นไหม play แล้วนะ พอเรา stop stop เสร็จสั่ง play มันแค่ให้ s เท่ากับศูนย์แต่ไม่ได้สั่งให้เล่นนี่ เราก็ต้องเข้าไปสั่งใหม่นะครับใน play นะ ก็ต้องใช้ฟังก์ชันมาช่วยครับ Windows Panel แล้วก็ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ว่านี้คือฟังก์ชัน play media ครับ media play นั่นเอง paste done เล่นที่ไหนล่ะ ไอคอนไหนล่ะ ก็ไอคอนที่ชื่อ sound นี่แหละ ลองดูใหม่นะครับ โอเค run stop stop แล้ว play เห็นไหมครับ เล่นแล้ว <coughs> มีเงื่อนไขอยู่สองอย่างคือหนึ่งเขาจะเล่นก็ต่อเมื่อ s ไม่เท่ากับหนึ่งเพราะว่าเราบอกว่าเขาเล่นจนกระทั่ง s เท่ากับหนึ่งถ้า s เป็นศูนย์หรือเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ก็ได้ ขอให้ไม่เป็นหนึ่งเขาจะเล่น แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องวิ่งมาชนเขาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเริ่มเล่นครั้งแรกเนี่ยวิ่งมานี่ปั๊บ จากนี่มานี่มาเจอเขา เมื่อ s ยังเท่ากับศูนย์อยู่ ยังไม่ได้เติมค่าอะไรลงไปเลย เขาก็จะเล่น แต่ถ้า s เท่ากับหนึ่งเขาก็ไม่เล่นนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ถ้าเรามาดักไว้ก่อนเลย สั่งเลยนะครับ s เท่ากับหนึ่งลองดูนะครับ ไม่เล่นครับ จนกว่าจะสั่ง play ถึงจะเล่น เอาลองใหม่ก็ได้ครับ เอาออกที่สั่ง s เท่ากับหนึ่งนี้ออก เมื่อ s ไม่เท่ากับหนึ่งค่าเริ่มต้นก็คือเท่ากับศูนย์ทุกอย่างนะครับ s ก็เท่ากับศูนย์เพราะไม่มี s อยู่ เนี่ยอย่างนี้เขาก็เล่นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เปิดขึ้นมารันปั๊บเล่นเลย เราก็ไม่ต้องใส่อะไร แต่ถ้าเราจะให้เล่นโดยใช้กฎการกด play เราก็ใส่เข้าไปว่า s เท่ากับหนึ่งอย่าเพิ่งเล่นจนกว่าเราจะกด play นะครับ เราใส่อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ <coughs> เราใส่ไว้ก่อนก็ได้ตรงนี้คือ s เท่ากับหนึ่งให้เรารู้ว่าเราใส่ s เท่ากับหนึ่งแล้วเท่าเท่ากับหนึ่งไว้นะครับ ผมจะรีบไปไหนเนี่ย เอ่อทีนี้แล้วพอเราเล่นอย่างนี้ เล่นแล้ว Stop แล้วอย่างเงี้ย แล้วพอจะเริ่มเล่นใหม่อย่างเงี้ยเขาก็เริ่มจากจุดเริ่มต้น จากต้นเพลงเลย มันจะมีวิธีการเล่นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเล่นแบบหยุดชั่วคราวกลางเพลง แล้วก็เล่นต่อจากจุดเดิม เขาเรียกว่าการ pause และการ resume เราก็เริ่มเลยก็แล้วกันนะครับ P A U S E นี่คือ pause เวลา pause เราก็ต้องใช้ฟังก์ชันอีกแหละครับ โอเคนะ ก็เป็นฟังก์ชัน media pause เมื่อสักครู่นี้ media play คราวนี้เป็น media pause มั่งนะครับ ก็ media pause เขาก็ให้ใส่ชื่อ icon title อีก เราก็ใส่เป็น sound นะครับ ส่วนตรงจุด pause เนี่ย ถ้าเราใส่ true หมายความว่าให้ ให้ pause ถ้าเราใส่ false หมายความว่าให้เลิก pause ทีนี้ตรงนี้เราต้องการให้ pause หรือให้หยุดชั่วคราวนะ เราใส่เป็น true หรือใส่เป็น หนึ่ง ก็ได้ครับ มีค่าเหมือนกัน หนึ่ง เป็น true false อ่าศูนย์เป็น false ขี้เกียจพิมพ์ true ก็พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ ซึ่งผมขี้เกียจผมก็ใส่เลขหนึ่งไป ดูนะครับ play pause ก็หยุด ทีนี้จะให้ resume ล่ะ ก็คือเล่นต่อจากจุดเดิมอย่างที่ว่า ก็เอามาอีกปุ่มหนึ่งครับ pause แล้วก็ resume อย่างนี้ โอเค แล้วก็ Windows Panel Function อีกนั่นแหละนะครับ หรือจะ Copy จากตัวเดิมก็ได้นะ แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย แล้วก็ Media Pause นี่แหละนะครับ โอเค ก็ไปที่ไอคอน Sound เหมือนเดิมนั่นแหละ ไอคอนอ้าวพิมพ์ผิดซะละ S O U N D โอเคครับ ส่วนตัวนี้เราอยากให้เลิก pause เราก็ใส่ false อย่างนี้หรือใส่เลขศูนย์ไปเลย ขี้เกียจอีกนั่นแหละครับศูนย์ก็คือ false นั่นแหละ โอเคนะ ลองดู play <coughs> pause resume นะ เขาจะไม่เล่นจากจุดเดิมเขาจะไม่เล่นจากจุดเริ่มต้นเหมือน play ถ้า play เล่นจากจุดเริ่มต้น ส่วน pause แล้วเราก็มา resume เห็นไหมครับ เขาไม่ได้เล่นจากจุดเริ่มต้น นี่แหละครับ คือการควบคุมการเล่นเสียงในโปรแกรม Authorware สรุปทบทวนนะครับ stop ไว้ก่อน อันดับแรกคือเรา import เสียงมาตามปกติ เซตค่าให้เป็น concurrent ถ้าไม่ concurrent เขาจะไม่สามารถทะลุผ่านให้เราเล่นปุ่มพวกนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น wait until done wait until done หมายความว่าให้เล่นจนจบก่อน ซึ่งเราจะควบคุมไงล่ะใช่ไหมครับ เราก็ให้เขาทะลุผ่านมาได้ ส่วนตรง play เนี่ย ให้เป็น play until true คือ until s เท่ากับ หนึ่ง หรือเราจะตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ใจเรานะครับ เพื่อเป็นการควบคุมว่าถ้าจะให้หยุดต้องมีเงื่อนไขตามนี้นะ ถัดมาเมื่อหยุดแล้วอยากให้เล่น เราก็มาใส่ค่าเข้าไปว่า s เท่ากับ ศูนย์ เพราะว่าถ้า s เท่ากับ หนึ่ง เขาจะไม่เล่น แล้วก็ยังต้องมาสั่งให้ media play หมายความว่าให้เล่น media ที่ไอคอนนี้ด้วยนะครับ หรือเราอยากให้หยุดชั่วคราวที่ปุ่มนี้เราก็ใส่ media pause แล้วก็ใส่ค่าเป็น true หรือเป็น หนึ่ง เพื่อให้เกิดการ pause หรือหยุดชั่วคราว เพื่อแก้ pause ให้เล่นต่อไปจากจุดเดิม จากจุดที่ pause นะครับ ก็คือใส่เป็น resume ก็ media pause อีกนั่นแหละ แต่ใส่ค่าตัวนี้ให้เป็น false หรือ ศูนย์ เท่านี้เองครับ เราก็จะได้ชุดปุ่มสำหรับการควบคุมการเล่นเสียงแล้วครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปต่อๆไปเราก็อาจจะ advance ขึ้นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าอยากให้ผมทำวิดีโออะไรออกมาทำวิดีโอในส่วนที่จะทำให้เพื่อนๆมีความเข้าใจในโปรแกรม Authorware มากขึ้น ก็สามารถเข้าไปแนะนำได้ที่เว็บบอร์ดที่ผมจะใส่ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ